สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่วันนี้นะคะ เรามานำเสนอเปลนอนสำหรับเด็กค่ะ สามารถนอนตั้งแต่เด็กทารกแรกเกิดเลยนะคะ ออปชั่นของเปลนอนนี้ดีมากๆเลยค่ะ มีระบบของมุ้งกันยุงนะคะ กันแมลงที่ปกป้องลูกน้อยของคุณแม่ได้เลยค่ะนะคะ เตียงนอนของเรานะคะสามารถพับเก็บได้นะคะ ระบบแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ที่นอนนุ่มมากๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะที่สำคัญด้วยนะคะเปลนอนของเรานะคะ ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ มีระบบล็อกล้ออัตโนมัติแบบนี้เลย นี่ทั้งสี่ข้างนะคะ แบบนี้นะคะสร้างความมั่นใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างดีด้วย ที่สำคัญนะคะ เมื่อเราปลดล็อกแล้วนะคะ เคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่แบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะพาลูกน้อยนี่นะคะ ไปชมวิวข้างนอกบรรยากาศหรือว่าเคลื่อนย้ายได้อย่างแน่นอนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีเตียงนอนทั้งหมดสีสีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีฟ้า และก็สีเทานะคะ ทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำนะคะ เตียงนอนทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ